ไอ้เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
นะครับผมเมื่อคืนแกก็บอกไปแล้วคนที่ถูกก็คือเสียเล่ นะครับเสียเล่ถูกพันคูณพันเลยนะครับ
พันคูณพันเลยบอก
ใช่ครับผมสดๆเลยครับเมื่อคืนแล้วก็มีชาวบ้านที่เขาสอบถามพ่อแมวก็ถูกกันเยอะอยู่ นะครับผมแต่
โอ้
รัฐบาลไทยแกก็ฝันแล้วเพราะว่าที่ผมมาตาม
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะวันนี้เดินทางมาที่ศาลปู่ขาวมาตามเลขพ่อแมวหรืออาจารย์แมวทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาตามฝันแล้วฝันแม่นนะเห็นบอกสักบอกโทรมาบอกว่าฝัน เลขลาวเข้าตลอดแล้วครับวันนี้ฝันได้แล้วฝันแบบได้2ตัว3ตัวด้วยนะครับอ่ะกำลังทำอะไรอยู่อ่ะสวัสดีครับบอสักสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บอสัก
พี่ขุมทรัพย์พญานาคนะครับผม
ครับผม
ครับ
วันนี้เดินทางมาศาลปู่ขาวรู้สึกว่าแปลก
แปลกมากไหมแปลกหูแปลกตาขึ้นไหม
หูแปลกตาขึ้นเยอะเลย
ครับผม คือนะครับผมก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ FC นะครับผมทุกท่านว่าจะเป็นทางช่องบอสักนะครับผมหรือว่าเป็นช่องของพี่ขุมทรัพย์พญานาคเนาะนะครับผมที่เราได้ บางท่านก็ร่วมกันสมทบทำบุญเพื่อร่วมซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผมในการทำแล้วก็เจ้าภาพหลักก็คือเสียเล่
ครับผม
นะครับเสียเล่ได้ลงมือทำเองด้วย นะครับทำช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
แอบทำนะแอบทำในช่วงสงกรานต์นะ
ใช่ครับผมช่วงที่เสียเล่ได้มีโอกาสเดินทางขึ้นมาบ้านมาพักผ่อนแล้วก็แกก็มาสละเวลาหนึ่งวันนะมาทำตรงนี้
ครับ
นะครับ
ก็เป็นที่สวยงามเรียบร้อยนะครับป้องกัน
ครับ ป้องกันนกป้องกันกาป้องกันสุนัขนะครับผมช่วงหน้าฝนที่ผมได้เคยทำคลิปให้ FC ได้ดูตลอดว่าทำไมถึงมีทำตะข่ายขึ้นมาทำไมจุดประสงค์อะไรยังไงเนาะแต่ตอนนี้ยังเหลือแค่เดี๋ยวผมจะ หาวันนะครับผมให้พ่อแมวหาวันเพื่อจะมาจัดศาลใหม่อีกครั้งหนึ่ง จัดระบบจัดระเบียบใหม่ให้กว้างขึ้นด้านบนนะครับโต๊ะอะไรเราก็จะขยับอยากให้มันลงตัวสวยๆแต่ยังทำไม่ได้เพราะว่าพ่อแมวต้องรอปรึกษาอาจารย์ของพ่อแมวอีกครั้งหนึ่งว่าหาวัน ที่ดีๆทำจะได้เลิกได้ยามดีๆ
ครับ
นะครับ
เห็นว่าทราบข่าวว่าพ่อแมวนี่ฝันแล้วใช่ไหมฝันดีเลยใช่ไหมงวดนี้
ฝันครับผมเห็นแกบอกว่าฝันดีมากเลยนะครับแล้วก็มีเสริมมีแถมอีกก็คือเมื่อคืนเนี่ยรัฐบาลไทยนะครับ
ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
นะครับผมเมื่อคืนแกก็บอกไปแล้วคนที่ถูกก็คือเสียเล่ นะครับเสียเล่ถูกพันคูณพันเลยนะครับ
พันคูณพันเลยบอก
ใช่ครับผมสดๆเลยครับเมื่อคืนแล้วก็มีชาวบ้านที่เขาสอบถามพ่อแมวก็ถูกกันเยอะอยู่ นะครับผมแต่
โอ้
รัฐบาลไทยแกก็ฝันแล้วเพราะว่าที่ผมมาตามตอนต่องวดพ่อแมวให้แค่3ตัวเดียว
ครับ
แต่ว่าวันนี้น่าจะได้ ครบทั้ง3ตัวหรือไม่ก็
3ตัวเลย
น่าจะ คิดว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับผม ก็ลองสอบถามพ่อแมวดูเนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปตามความฝันพ่อแมวด้วยกันครับผมครับผมตามไปเลยครับผม
ครับผมครับ
มาทันโย
ครับมาทันเลขพอดีเลย
นี่ ตั้งแต่ต้นงวดมื้อนั้นมัน ได้มาแล้วบ่คือบ่ทันได้มาเนาะ
ท่านไหนมาคือท่านได้มาเลย
จะได้มา
บ่ทันได้มา นี่ล่ะ
พี่มณีด้วยครับ
ไปได้มาจาก
ไม่ต้องรีบก็ได้เดี๋ยวสัมภาษณ์ใหม่
ปักยางตัวนี้ก็คือเป็นแชร์แนวทาง คำฝันของพ่อ
ครับผม
ผู้เนี่ยเขาพาออกไปต่างประเทศประเทศนั่นก็มีแต่คนเอาไปตอง นุ่งหั่นนะ
อืม
นี่ล่ะเขาเขียนเลขให้แล้วบัดนี้มันมีคนหูภาษาเขาเขาแปลให้พอ แปลให้นี่ล่ะนี่เขาแปลให้แล้วได้3ตัวนี้เขาก็วงกลมไว้อยู่
อืม
มาที่นี่ตัวนี้เขาก็บ่ได้บอกว่าล่างหรือบน เขาเขียนให้แล้วเขาก็จุดไว้จังซี่
อืม
ถ้า226บ่มาก็ต้องมา25เขาหัดว่า
อืม
มื้อคืนนี่มันก็มาออกเพื่อนบ้านซะ24ซะนะ
แต้มเดียว
แต้มเดียว
อืม
ผู้เขาเอาเป็นก็24 25เขาก็ได้กันอยู่ดอก
ครับ
ผู้ละ20 30อยู่ในบ้านก็ดี
อืม
อันนี้ล่ะ ก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งหรือว่าอยากมักไปเพื่อนบ้าน มื้ออื่น
ก็ได้
ก็อย่าเอาไปทางอื่นเด้อ ให้ดึงตัวนี้ขึ้นมาใส่ตัวนี้ซะ
อืม
เพื่อนบ้านนี่ <laughs> ระวังเอาเด้
อืม
ออกอีหลีเด้นี่นะ
ครับ เดี๋ยวให้พ่อถือกระดาษตัวนี้แทนตัวนั้นกันเพราะว่า
<laughs>
สิมีวันที่นะโอเค ตัวนี้เป็นรัฐบาลไทยนะครับผมรัฐบาลไทยด้วยครับผม2 พฤษภาคม นะครับตามนั้นเลย
พี่น้องก็คงสิฮู้สิเห็นกัน
ครับ
เบิ่งกันให้ชัดๆซะ
อืม
ล่ะเลขออกได้เพราะว่าตั้งแต่เลขออกวิทย์ไปคืนแรกเพิ่นเข้ามาให้ บ่าวศักดิ์เพิ่นได้เข้ามาติดตามคำฝันเพิ่นก็ได้ให้3ตัวเดียว
ครับ
อันนี้มาคืนสองนี่บาดนี้เขาเพิ่นพาไปบักอย่างไกลเลยไปประเทศอีหยังบุ
<chuckles>
นี่ล่ะเขาเขียนให้พ่อก็แปลบ่เป็น ก็ว่ามีคนเขาหวังดีนั่นเขาว่าเขาแปลได้อยู่ภาษาของเขาเป็นเลขไทยนี่
อืม อืม
เขามาแปลให้แล้วเขามาเขียนให้พ่อ3ตัวนี่ล่ะ
อืม
พ่อเองเขาก็บ่ได้บอกว่าล่างหรือบนเด้แต่พ่อก็คิดว่า3ตัวนี่เขาวงกลมไปแล้วมันต้องเป็นบน
อืม
เขาก็มาเขียนตัวนี้แล้วก็มาเขียนตัวนี้เขาก็จุดจุดไว้จังซี่นะแต่เขาก็บ่ได้บอกว่าล่างหรือบนเด้
อืม
นี่ล่ะเขาก็เพียงแต่เขาบอกว่า
อืม
ถ้า26บ่มาก็25ต้องมาเขาก็บอกแค่นี้
อืม
คนนั่นมันบ่ได้นุ่งผ้านุ่งกางเกงดอกมันสินุ่งแบบ คือพวกเฮาไปจำศีลเขานุ่งขาวลามลงเลยผู้ชายเขาน่ะ
อืม
ครับ
เขาว่าเป็นอีหยังอ่ะผู้เจ้าเมืองเขานั่นล่ะ
อืม
อืม
หนวดหนวด
คือพวก คือพวกแขกบ่พอ
มันสิเป็นคือแขกอะนะแต่ว่ามันสิเป็นพวกไอ้นี่ของเขานั่นน่ะนายหลวงเขาจังซี่นะ
ประเภทอิหยังที่มันแขกๆนะ
อ๋อ
เขียนให้เขา บัดที่นี่ก็ มันก็ยังอีกอยู่หลายมื้ออยู่
ครับผม
เนาะก็รอเบิ่งซะก่อน
ครับ
มันก็ธรรมดาล่ะเนาะวังงวดวังหนึ่งนี่มันก็ได้ผิดได้พลาดไป
ครับ
คันผิดก็คือผิดเด้
ครับ
เลขปู่อยู่นี่ เลขพ่อแมวเนี่ย บ่แม่นว่ามันบ่ถูกปานใดก็สิดันให้แต่ว่าถูกมันเป็นไปบ่ได้เด้ เพราะว่าพี่น้องอยู่หม้องใดเพิ่นก็เบิ่งกันซุมื้อ สิไปตั๋วเพิ่นบ่ได้ดอก
อืม
ถูกก็คือถูกบ่ถูกก็คือบ่ถูกเด้
ครับ
ครับ
มันบ่ถูกมันผิดมันพลาดไปเฮาก็พยายามแก้กันใหม่ จั่งซั้นเอง ตัวนี้พ่อก็บ่ได้ฟันธงการันตีให้เด้
ครับ
คือให้เป็นแค่แนวทางเนาะ มักก็ซื้อบ่มักก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามื้ออื่นถ้ารัฐบาล
แนวทางการ
คือสิบ่เป็นรัฐบาลไทยดอก
ครับ
ครับ
ตัวนี้พ่อก็ให้เป็นแนวทาง
ตัวนี้
ไปเลยต่างประเทศ
พ่อฝัน
โอ้ไปทางไปต่างประเทศด้วยอ๋อครับ
ไปเลย
อืม
ครับอืม
แต่ว่ามันสิไปเน้นหนักบ่ได้คือรัฐบาลไทยเฮาเด้
<chuckles>
อืม
เขาบ่ฮู้ไว้ว่าเจ้ามือเขาอยู่ไส ถูกหลายก็อาจสิบ่ได้ เนี่ยมื้ออื่นไปแท้แน่นอนเลย
อืม อืม
ตัวนี้
ปั๊บเลยเดี๋ยว
ครับ
ตัวนี้พ่อฝันแนวใดบอกว่า
ตัวนี้พ่อฝันเมื่อคืนนี้
ครับ
ตัวร้อนๆเลย
เขาบอกว่าได้แล้วให้เจ้าไปพุ่นเด้อ อีหยัง ประเทศกัมพูชา
โอ้
อ๋อ
ให้เลขแล้วยับเข้าเฮียนเด้อไปกัมพูชาพุ่น
อืม
อืม
มื้อสิเป็นหาบ่กัมพูชา
อ๋อไปกัมพูชา
เขาเขียนเลขให้เนี่ย
ครับ
อืม
พ่อเองก็เลยมามักในใจว่าโอ้เขาสิให้กูเลขเพื่อนบ้านแล้วบ่เขาจังบอกให้กูไปกัมพูชา
อ๋อ
ได้เลขแล้วมันบ่ให้เข้าบ้าน
ครับ
เออ
อืม
อืม
บัดนี้ก็บ่ดีมันก็มาได้แล้วมื้อเช้าอียุกมาเว้าว่าแม่เพิ่นเนี่ย มาดึงแขนเพิ่นไว้ อันอยากได้ยังไปซื้อเอาเลขแม่แน่เด้อ
อืม
เนี่ยมันมาตรงกันกับพ่อ
ครับอ๋อ
ครับ
แม่เพิ่นบอกว่าให้มึงไปซื้อเอาเลย
ครับ
อืม
93มันก็ซ้ำตัวเดียวกัน แต่ที่เขาให้พ่อมานี่ตัวนี้เขากระซิบกระซิบแล้วกระซิบอีกนี่38นี่
อืม
มันก็กินกัน
เลขกระซิบ
38 39ออกได้หมดตัวนี้
ครับ
ครับ
เนาะ
ครับ
ได้ ดีบ่ดีออกมาทั้งสองนี่นะ
แต่ว่าคันพลิกขึ้นนี่ก็เป็นอายุแม่
แม่นนั่นทีละ
ครับ
แม่นค่ะ
36
ก็พลิกขึ้นพลิกเก่าขึ้น
อืมก็ย้อนเลยแม่แล้วว่าเขาฝันเนาะ
เออ
เหล็กครับเลย
มันก็งามส่ำนั้น
เพิ่นมากระซิบจั่งใดเนาะพ่อ
เพิ่นมากระซิบ แต่ว่าแต่ที่มากระซิบพ่อเนี่ยบ่แม่นเฒ่ายายเด้
ครับ
อืม
แต่ว่าคนรูปร่างน้อยๆดำๆจะสังเกตว่าสิเป็นผู้ ในบ้านที่เสียชีวิตไปนั่นน่ะ
อืม
เพิ่นก็ว่าคันมี ผู้ใดฮู้เฮ็ดไปใน เฟซในไลน์ก็เฮ็ดไปเนี่ย ให้พี่น้อง ได้ซื้อได้มานกันก็ได้บุญได้กุศลตัวเพิ่นว่า
ครับ
อืม
นี่ล่ะนี่เพิ่นก็สิให้ตัวนี้
38
เนี่ย
ครับ ครับ
แต่เขาก็บ่ได้บอกว่าให้ไปเน้นต่างประเทศหรือว่าให้ไปเน้น รัฐบาลเด้
แต่พอคิดว่าคือ
แต่พอคิดว่าเขาบอกว่าได้เลขเจ้าอย่าเข้าบ้านเด้อ
โอ้จะเข้าบ้าน
ให้เจ้าขวมไปกัมพูชาพุ่น
โอ้ <laughs> ได้เริ่มมาให้เข้าบ้าน
แต่วันนี้ในนิมิตคำฝันพ่อนั่นในใจพ่อว่าโอ้ยกูสิไปขวมหม้องใดน้อ จังใดกูก็สิไปพุ่นล่ะทั้งไอ้พุ่นหน้าอันลั่นพุ่นล่ะ
อืม
อืม
ไปแถวโร่มเกลือพุ่นล่ะเพราะว่าเคยไปทางนั้นกูสิพ่อสิฮู้หม้องขวมอยู่หรอกว่าในคำฝันนั่นได้เบิ่งเด้เป็นหยัง
อืม <chuckles>
ครับ
ฝันไปตัวทีบตัวแดนไปแท้พ่อยังว่า การัฐบาลไทยนั่นก็เบิ่งเด้ล่ะนะไปได้มาจากประเทศบ่นุ่งผ้าพุ่นเอา
อืม
อีหยังยังพาไปไกลแท้
พ่อบ่นอนเลยบ่เมื่อคืนหรือจั่งใด
ก็นอนจังได
FC หลายคนถาม
ว่าสิพยายาม
อืม
นอนให้ได้ บางเที่ย FC ก็สิว่าพ่อบ่ได้นอนบ่นอนอยู่ ก็คันสินอนหลายบัดลางเที่ยก็ FC ก็โทรมาว่าอีพ่อบ่ฝันบ่เพิ่นว่าเนี่ยเอาสิให้พ่อตอบจังใด คันสินอนไปบัดหา FC โทรมาก็สิว่าแน่คือบ่ฝันแน่พ่อเพิ่นว่า
เออบ่ฝันให้พ่อติ
พ่อจำเป็นพ่อบ่ต้องนอน
เออบ่ต้องนอน
ตัดสินใจฝันดีกว่า
แล้วแล้วพ่อ
<chuckles>
ถ้าพ่อไปจั่งซี้ลุกขึ้นมาพ่อเมื่อยบ่
มื้อเช้าคือสิเป็นไข้นี่
อืม
ไปเที่ยวไกล
ถามบักหมอนั่นเป็นหยังไปนั่งอยู่พุ่นเป็นสะดึมสะดือจังไดดอก
พ่อ
อืม
ฝันว่าเขามานั่งเว้านั่งหยังนั่งมานั่งคุ้มก็มีนะ
จ้ะ
อืม
แต่ก็ยังดีแต่มันไป ด้วยความนิมิตคำฝันเนี่ย คือมันก็สิคือกันกับคนเฮาเด้พอสิเว้าให้ฟัง
ครับ
เพราะว่าเวลาช่วงเฮานอนเนี่ยจิตวิญญาณเฮามันออก
อืม
ครับ
อืม
คือเฮาไปหาเยี่ยงปูเยี่ยงปลาเนี่ยล่ะเฮาไปพ้อกัน นั่นล่ะบางคนก็ว่าผีหลอกผีหลอกนะ
อืม
นั่นล่ะเพราะว่าจิตวิญญาณของเฮาออกไปพ้อกันกับพวกที่เขาล่วงลับไปแล้วคือกัน
อืม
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 มันเป็นแค่ว่า เงารูปร่างให้เฮาเห็นเว้าง่ายๆคือเฮาเบิ่งหนังเบิ่งโทรทัศน์ทีวีจังซั่นน่ะ
อืม
มันเป็นจังซั่น
ครับ
ปกติแล้วเขาก็บ่ได้มาหลอกเฮาดอก
อืม
แต่เฮาบังเอิญไปหากินพ้อกันซื่อๆคือพวกเฮาไปพ้อกันนี่ล่ะก็พะกันหลบกันจังซั่น
อืม
แต่พอนั่นฝันอยู่ดอกลางเที่ยเนี่ยฝันจนได้นั่งสูบยาเว้ากันจนเหมือดเป็นม่วนก็มี
อืม
มันได้แต่คำฝันเนี่ยว่าสิลองถอดจิตแน่ก็บ่ทันได้หารจังซี่นะ บ่ทันถึงขั้นนั้น
อย่าลองเลยบ่ <laughs>
มันสิ
บ่ลองดอก
มันสิแจ้งก่อน
<laughs> มันสิแจ้งก่อน
เดี๋ยวเข้าบ่ได้
เขาบ่ได้
<laughs> มันสิเขา
ยุ่งนะพ่อ
ล่างบ่ได้เด้ <laughs> คนเฮามันก็ธรรมดาละเนาะคันสินอนเอาเลยคันสิกินแล้วค่ำมานอนปั๊บ บ่มีการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาเฮาก็อีหยังเฮาสิได้รู้ได้เห็น บรรดาญาติพี่น้อง FC ต้องการอยาก ถามมาพ่อก็สิเอาหยังล่ะมาตอบ
อืม
คันพ่อฝันหลายก็สิว่าพ่อฝันหลาย
อืม
มื้อหลังอย่าไล่เบาสักมาตามพ่อหลายเด้อซั่นนะ
<laughs>
พ่อได้นอนแน่พ่อสิบ่ฝัน
สินอนอิ่มๆว่าติ
นี่แนวได้ยินว่าโอ้ยได้โตใดน้อยพ่อบ่ฝันบ่ว่าพ่อก็ตั้งใจฝันซะแล้วบาดนี้
บ่เห็นบ่สามารถก็ยากอยู่ด้วย
ว่าบ่เห็นบ่สักมาก็เราไปติดตามพ่อแน่
ฝันหรือยัง
พอดีก็บ่พอ
มันบ่มีความพอดีเด้ นี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นสิว่ามนุษย์ติ
ครับ
คือฟ้าฝนนั่นล่ะคันตกหลายก็หายตกมาหาแม่มันหยังพันว่า คันบ่ตกก็มึงอยู่เฮ็ดหยังยังบ่ตกมาแหน่เนี่ยความเพียงพอบ่มีเด้
อืม
คนเฮาคือกันเว้าง่ายๆก็คือลูกพ่อเดียวแม่เดียวนี่ล่ะเกิดมาเป็นหยังความคิดมันบ่คือกันดอก
อืม
แม่นบ่ล่ะ เปรียบเทียบง่ายๆซะนิ้วมือเฮานี่คนคนเดียวเป็นหยังมีนิ้วสั้นนิ้วยาว
อืม
แม่นบ่นั่นล่ะ
มีขาวมีดำ
มันคิดบ่คือกันมันยังมีขาวมีดำเอา
มีสูงมีต่ำมีเตี้ย
บางคนมันก็บ่คือลูกพ่อเดียวแม่เดียว คือลูกข้างบ้านก็มีเว้ากันไปนั่นล่ะมันบ่คือกันดอกคนเฮาคือกันแต่ห้องหลังเนี่ยห้องหลังจังได๋ก็คือกันนี่